สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ โอ้ย พี่บุญมีจะโชว์หน้าซะหน่อยมายืนปิดหางเลยลูก หางปิดเลย มาแล้วนะครับ ยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยกันเหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมคือน่ารักทุกวันครับ บุญมีมารายงานตัวพร้อมกับน้องๆครับ อ่ะแล้วกลุ่มนี้ทำอะไรกันน่ะลูก ฮะ ฮะ กลุ่มนี้ทำอะไรกัน ดูนะคะ แต่ละคน ยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยกันเหมือนเดิม อ่ะหอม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  หอมพี่บุญมี อ่ะช่วยกันแต่งตัวพี่บุญมีหน่อยเร็วเร็ว น้องน้องรักพี่บุญมีนะคะ สายน้ำ มาเด็กๆมาแต่งตัวให้พี่หน่อย โอ้ยตอนนี้สายฝน สายฝนเอ่อรักแม่กิ่งมาก ต้องนั่งแม่นั่งไม่ได้นะคะ แม่ต้องมานั่งตักแม่ตลอด ทองจันทร์กับสายฝน นี่ มันเป็นอะไรลูกฮะ ขาแม่มีสองข้างก็พากันยืนกันคนละข้างนะคะ ยืนตักแม่คนละข้าง รักแม่มาก โอ้รัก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 ทั้งคน อ่ะหนูเป็นอะไรเนี่ยฮะ สองวันแล้วนะคะ สองวันแล้วเขารักแม่มาก อ้อนอะไรแม่ หนูจะอ้อนอะไรแม่ ไปไปแต่งตัวพี่บุญมีกันไปเร็ว ไปเร็วคนเก่งเร็วเร็ว เร็ว เร็วไปแต่งตัวพี่บุญมีหน่อยเร็วพี่บุญมีนอนเอกเขนก ไหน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 เดี๋ยวก่อนอุ้ยไม่ต้องแย่งกันขึ้นตักแม่ อาตูนตูน ตูนตูนคนสวย ตูนตูนคนสวยรายงานตัวหน่อยสิลูก ตูนตูนรายงานตัวกับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เหมือนเดิมค่ะ หันหน้ามาสิคนสวยหันหน้ามา นี่แหละค่ะ แต่ละคนแต่ละคน เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยกันเหมือนเดิมนะคะ ลูกๆแม่กิ่ง วันนี้มาดึกเลยนะคะ วันนี้มาดึกเลย แม่ก็ยุ่งยุ่งหลายอย่างเนาะ วันนี้เด็กๆมาก็เนี่ยค่ะ ก็ มาพร้อมกับ พร้อมกับแม่ทองมานะคะ ดูแม่ทองมาของเรา ไม่ได้หลับไม่ได้นอนมัวแต่ออกเที่ยวนะคะ วันนี้แม่ทองมา เที่ยวทั้งวัน เที่ยวที่ไหน เที่ยวหน้าบ้านค่ะ เที่ยวหน้าบ้าน ไปนั่งไปมองอยู่ตรงหน้าบ้าน แล้วก็มีแมวจรมาหอมเขาด้วยนะคะ อยู่คนละฟากฝั่งกัน พอดีแม่กิ่งเอาอาหารวางไว้หน้าบ้านเนาะ แล้วก็แมวจรเขาก็มา มากินอาหาร พอมากินอาหารเขาเห็นแม่ทองมานั่งอยู่หน้าบ้าน เขาก็ มาเมียงมองนะคะ มาเมียงมอง แล้วก็มีการแบบว่าเอาตัวถูไถที่ตรงรั้วหน้าบ้านด้วยนะคะ ง่วง ง่วงมากเพราะว่าไม่ได้นอน ส่วนพี่ทองก้อนของเราหลับครับ แล้วบุญมีอ่ะลูก ฮะ แล้วบุญมีล่ะ บุญมีมีอะไรจะบอกพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อีกไหมวันนี้ วันนี้บุญมีก็อยากจะมาฝากสินค้าของบ้านเราอีกเหมือนเดิมครับ มาฝากสินค้าของบ้านเราเหมือนเดิมครับ ทั้งเอ่อ น้ำมันพิมพิลา แล้วก็เอ่อสบู่ แล้วก็ผ้าถุงผ้าคลุมไหล่ แล้วก็เสื้อผ้าครับ ยังไงก็ฝากสนับสนุนอุดหนุนสินค้าบ้านเราได้นะครับ ฝากสนับสนุนอุดหนุนสินค้าบ้านแม่กิ่งได้นะคะ จะปีใหม่แล้วพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ซื้อเอ่อน้ำมันพิมพิลาไปฝาก ญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ หรือว่าเอาไปทำสังฆทานก็ได้ค่ะ ก็มีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หลายท่านเอ่อ สั่งน้ำมันเอาไปขวดเล็กอะค่ะ เอาไปทำ สังฆทานค่ะ ทั้งน้ำมันขวดเล็กแล้วก็หอมฉุยด้วย ก็เป็นการดีนะคะ <laughs> เป็นการดีเหมือนกันเอาไปทำสังฆทานนะคะ เสริมกับของที่เรา เสริมกับของที่เราทำด้วยเนาะเราอาจจะมีซื้ออย่างอื่นไปไปทำแล้วก็ตรงส่วนนี้ก็ไปเสริมด้วยค่ะ แล้วก็จะปีใหม่แล้วก็เสื้อผ้า เราก็มีขายนะคะ เสื้อผ้าเราก็มีขาย ยังไงก็ สนับสนุนอุดหนุนสินค้าได้นะคะ และเดี๋ยวถ้าแม่กิ่งเอ่อเคลียร์ตรงนี้พอได้ทุนอีกสักหน่อย ขายเสื้อผ้าขายของตรงส่วนนี้พอได้ทุนอีกสักหน่อยแม่กิ่งก็จะไปเอาสินค้าใหม่ มาให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ดูนะคะ แต่ณตอนนี้สนับสนุนอุดหนุนสินค้าของแม่กิ่งที่มีอยู่ได้นะคะ ไม่ทะเลาะกันลูก ไม่ทะเลาะกัน พี่ทองเอกเข้ามาข้างในอยู่ในกรง เออ ทองอินลูก ทองอิน พี่เขาอยู่ในกรงอ่ะลูก ฮะ พี่เขาอยู่ในกรงอ่ะลูก ต่างคนต่างอยู่สิลูก ฮะ ถ้าเหมือนจะกลัว แต่ก็ขู่นะคะ ขู่พี่เขา ทองเอกอยากเข้าบ้านค่ะ แม่กิ่งก็เลยให้เข้า แต่ก็ต้องอยู่ในกรงนะคะ ปล่อยไม่ได้ เพราะว่าถ้าปล่อยเนี่ยก็คือเกเรกันนะคะ เกเรกัน อาน้ำชัยครับ น้ำชัยเห็นแต่หลังไวๆนะคะ นั่งเฝ้าแม่ แม่อยู่ที่ไหนเขาก็จะอยู่ที่นั่น แต่ละคนจ้องมอง จ้องมองพี่ทองเอกเขาก็อยากจะมาเที่ยวกับพวกหนูอ่ะลูกฮะ ให้พี่ทองเอกเที่ยวบ้าง ให้พี่ทองเอกเที่ยวบ้าง บางท่านอาจจะบอกว่าทำไมแม่กิ่งไม่เอาเด็กหลังบ้านกับในบ้านเข้ามาอยู่ด้วยกันนะคะ ก็ที่เอามาอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็เป็นเพราะว่าเนี่ยค่ะ คือถ้าเข้ามาเนี่ยจะเกเรไล่ไล่นะคะ รุ่นใหญ่ก็จะไล่รุ่นเล็ก หรือบางทีรุ่นเล็กก็ไล่รุ่นใหญ่ค่ะ <laughs> สลับกันนะคะ สลับกันเนาะ แต่ทองเอกเนี่ยก็คือปล่อยไม่ได้นะคะ ถ้าปล่อยแม่ก็ต้องคุมคุมด้วย เขาจะไล่น้องค่ะ แต่น้องบางบางคนก็ไล่เขานะคะ ไล่เขา แหมแหมบุญมี พอเข้าบ้านแล้วจะนอนเลยเหรอลูก ฮะ เมื่อกี้อยู่ข้างนอกตาใสอยู่เลยนะคะ เรียกแม่อ้อนแม่เดี๋ยวนี้เรียกแม่ก็อ้อนแม่เก่ง ให้กินข้าวนะคะ ให้กินข้าวเสร็จแล้วก็บีบฉี่กันเสร็จก็เข้ามาในบ้านนะคะ งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปดูสินค้าของแม่กิ่งกันต่อได้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากสนับสนุนอุดหนุนสินค้าได้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ไปดูสินค้ากันต่อเลยค่ะ คุณมีบอกว่าสนับสนุนอุดหนุนสินค้าของบ้านผมด้วยนะครับ จะได้เป็นค่าทรายแมวให้กับน้องๆครับ ทรายแมวก็สั่งมาแล้วนะคะ สั่งมาแล้ว สั่งมาแล้ว แม่กิ่งก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญสองท่านด้วยนะคะ ที่ได้สนับสนุนทรายแมวให้กับเด็กๆในรอบนี้นะคะ สั่งทรายแมวก็จะประ พันเก้าร้อยแปดสิบบาทค่ะ พันเก้าร้อยแปดสิบบาทเนาะ ทรายแมว พรุ่งนี้เขาน่าจะมาส่งค่ะ พรุ่งนี้น่าจะมาส่ง พอดีมีผู้ใหญ่ใจบุญสองท่าน เมตตาเด็กๆมา แม่กิ่งก็เลยขอบอกว่าขออนุญาตเอาตรงส่วนนี้มาจ่ายค่าทรายแมวนะคะ เพื่อที่ว่าลูกๆจะได้มีทรายแมวใช้เนาะ เพราะว่าบ้านเราจะใช้ทรายแมวเปลืองมากเลยนะคะ เปลืองมากๆ งั้นเดี๋ยวเราไปดูสินค้ากันต่อเลยนะคะ ไปดูสินค้ากันต่อเลยค่ะ สนับสนุนอุดหนุนได้นะคะ ขอบคุณค่ะ